สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Pmc Fighter ครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิป unbox ของจากทางไทยบรรกาศที่ส่งมาให้นะผม ก็ขอขอบคุณทางบริษัทคิดแอนฮิตแล้วก็ทางเพจไทยบรรกาศนะครับที่ส่งของมาให้รีวิวกันอีก อ่า ครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะ น่าจะครั้งที่สามไม่ก็สี่นั่นแหละ ลืมแล้วอ่ะ นี่ครับผม กล่องพัสดุหน้าตาเหมือนเดิมผมกับบริษัทคิดแอนคิดนั่นเอง ก็ อ่า ยังไม่ได้แกะนะอันนี้ให้เพื่อนๆดูเลยว่าไม่มีการแกะซีลใดๆนะครับผม เรามาเปิดพร้อมเพื่อนๆนั่นแหละ ก็สังเกตนะว่ากล้องนี้จะยาวและใหญ่กว่า อ่ากล้องปกตินะครับผม เพราะว่านี่คือโทรศัพท์เครื่องใหม่นั่นเองนะครับผม ก็อย่างที่เห็นในสตอรี่ชุมชนเนาะคือ อ่า เครื่องเก่าคู่บุญผมได้จากกันไปแล้วนั่นเอง แต่ไม่เป็นไรหรอกครับผม เดี๋ยวผมเอาไปซ่อมแล้วก็มาทำ อ่า ไอคลิป deck profile กับคลิปไฟที่อยู่ในเครื่องนั้นเสร็จ ก็ด้วยความว่าโทรศัพท์เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่เนี่ยมันจะไม่สามารถใส่ เอส ดี card เพิ่มได้เนาะ ใช่ครับผมฝั่ง แล้วก็ไอ้ส่วนพวกคลิปอะไรต่างๆเนี่ยผมอยู่ใน เอส ดี card มาเลย ก็ทำใจให้ผมรอซ่อมอย่างเดียว อึ๊บ ค่อยแกะครับผม เอกปาดไม่โดน ปาดไม่โดนไอ้สกอตเทป แวบนะเฮ้ยกล่องสวย เฮ้ยยะนี่มัน อ่าคาบุโตะของเรานะครับผม อืม กล่องกระดาษแบบนี้ชวนนึกถึงสมัยก่อนนะผมตั้งแต่ผมเล่นบรรยากาศแรกๆที่ว่าไปหาซื้อพวกอ่า บี ที หนึ่ง บี ที สอง ตามเซเว่นนะผมกล่องสภาพอย่างนี้เลย สภาพนี้คือกล่องกระดาษที่มันเป็นแบบนี้นะ โอ้ไม่ได้เห็นนานแล้วนี่ฮะสมัยก่อนนี่คือไอ้กล่องเก่าๆมันจะสูงประมาณนี้นะครับผมถ้าหากเพื่อนๆทันถ้าถ้าหากว่าใครทันลองคอมเมนต์ไว้นะครับผมสมัยตามล่าบรรยากาศแรกๆเลยภาคแรกเลยนะ โอเคกลับเข้าสู่เรื่องของเราผมและนี่ก็จะเป็นการรีวิวส่วนของ วี จี ที เอ็ม ที ดี ศูนย์หนึ่ง Trial Deck ครับผม Collaboration Mask Rider Kabuto นั่นเอง ก็จะเป็นอ่าเจ้าไอเจเขาเรียกอะไรนะไอ Trial Deck ที่ผมเคยทำเป็นคลิป short ให้ดูนะครับผม ขอดูหน้ากล่องกับตัวของด้านข้างกันเลยแล้วกันนะ ก็น่าจะสวยงามนะครับผม เหมือนที่ผมไปงานไองานของ Kamen Rider Exhibition เลย ก็ประมาณนี้ผม อันนี้คือสินค้ารู้สึก ไม่แน่ใจว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าเนาะรู้สึกเห็นในในตู้โชว์มันจะสูงมันจะเล็กกว่านี้นะกล่อง อันนี้จะเป็นรายละเอียดสินค้านะครับผม ตรงดาวนี้น่าจะฟลอยนะ เออใช่ไหมวะ รายชื่อชุดการ์ด อ๋อจำนวน มาสค์ไรเดอร์คาบุโตะไรเดอร์ฟอร์ม อ๋อมีบอกจำนวนบอกอะไรพร้อมนะผม ก็ รายละเอียดบอกว่าในกล่องเนี่ยจะบรรจุการ์ดห้าสิบใบแล้วก็พิเศษแถมการ์ดเรืองแสงสองใบ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าในกล่องนี้เราจะได้อะไรกันบ้าง ก็ขออนุญาตแบบแกะแบบดีๆเลยนะ เพราะว่าค่อนข้างจะชอบมาก เดี๋ยวจะเก็บสะสมไว้ โอ้พอเห็นสินค้าจริงคาบุโตะแล้วผมอยากซื้อไอ้มาไรเดอร์บิวสักสี่กล่องเลย คือเอาจริงๆผมผมก็อยากทำ ผมก็อยากซื้อคาบุโตะสี่กล่องนะ แต่ว่าด้วยราคามันสองร้อยห้าสิบบาทเนาะ ก็ ผมยังไม่ได้ main คาบุโตะขนาดนั้นก็เดี๋ยวรอไรเดอร์บิวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเลยว่าเดี๋ยวจะซื้อเหมาสักสี่กล่องนะ อ๋อและอีกอย่างหนึ่งครับผม การนี้จะไม่มีวางขายตาม เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับผม จะมีจำหน่ายแค่ร้านการ์ด Official เท่านั้น ก็ถ้าหากว่าใครอยากเล่นนะครับผม ก็มาหนึ่งกล่องสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมเล่น ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านการ์ดชั้นนำทั่วไปนะครับผม ร้านการ์ดแถวบ้านคุณก็ได้นะครับผม ขออนุญาตเอากล่องออกนอกเฟรมไปก่อนนะ อ่ะ ทีนี้นี่คือสินค้าจริง สังเกตนะ ไม่มีการแกะใดๆนะ สินค้ามือหนึ่งไม่มีการแกะเอาการ์ดฟอยล์ออกแต่อย่างใด แล้วก็อันนี้คือสนามเล่นการ์ดนะผม อ่ะเดี๋ยวผมขอตัว starter ออกไปก่อน อันนี้ไฮไลท์นะผม อันนี้นับเป็นหนึ่งไฮไลท์ได้ไหม เพราะว่าสนามเล่นการ์ดคือ อ่า เป็น ไม่ธรรมดาครับผม เป็นสนามเล่นการ์ดที่ มีลายของคาบุโตะอยู่นั่นเองครับผม โอ้โหโคตรสวย คือเอาจริง มันควรค่าแก่การสะสมนะผม คือใครซื้อหนึ่งกล่องหรือสองกล่องเนี่ยสามารถเก็บ spare แล้วก็ เอาเขาเรียกอะไรนะ เอาไปเคลือบแข่งก็ได้นะผม คือ มันจะมีวิธีการรีดกระดาษให้มันเรียบอยู่อะลองไปหาวิธีนั้นทำนะครับผม หรือถ้าใครเงินเยอะหน่อยลอง เอาไปสกรีนแล้วก็ทำเป็น playmat ขายก็ได้ เอ้ยไม่ใช่ playmat ขายขอโทษ เอาไปสกรีนแล้วก็เอาไปทำเป็น playmat นะครับผม คือไม่รู้ว่าทางไทยบรรกาเขาจะ สามารถทำเป็น playmat ออกมาขายได้ไหมนะ ถ้าทำเป็น playmat ออกมาขายผมซื้อนะ บอกเลยว่าผมซื้อทุกตัวด้วยแหมบอกก่อนบอกกล่าวไปก่อนเลยเดี๋ยวหาผมขี้โม้อีก อ่าอันนี้ไหนๆก็ไหนๆเป็นของคาบุโตะนะ ผมจะกางสนาม playmat เป็นแบบนี้เลย ก็อย่างที่บอกว่าคือการ์ดสายสกรีนเนาะ ก็จะเป็นสายของแมกโนเลียสีเขียวนะครับผม ก็จริงๆมันสามารถใส่เล่นกับการ์ดปัจจุบันได้นะ เพราะว่า ไอ้ตามกฎที่ผมเคยทำคลิป short ไปคือ มันแค่กฎการแข่งขันแบบแยก อะไรแยกอีเวนต์นะผมจะมีอีเวนต์ที่ต้องใช้การ์ดที่เป็นของไรเดอร์ที่ใส่สกรีนเท่านั้นกับการ์ดการ format ปัจจุบันก็ไม่นับนั่นเองนะครับผม แกะด้านไหนวะ ด้านเดียว อ่ะสองใบแรกผมจากที่ผมทำรีวิวไปเนาะ เป็นมาไรเดอร์คาบุโตะไรเดอร์ฟอร์มผมอุ้ยล่วงขอโทษ มาสไรเดอร์กาแท็ก เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรฮะ เดี๋ยว บอกว่าแถมการ์ดฟอยล์สอง สองใบในกล่อง นี่มันมากกว่าสองใบอีกนะ อี อันนี้น่าจะเป็น ที ดี อาร์ อ่า เป็น ที ดี อาร์ สามใบที่ผม มี ที ดี อาร์ สี่ใบเหรอ ไม่ดิ ที ดี อาร์ ทั้งชุดเลยนี่หว่านึงนะผมนับก่อน อันนี้จะเป็นการ์ดระดับ เอส พี นะครับผม อ่า เป็น เอส พี สองใบ มี ที ดี อาร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ใบด้วยกันนั่นเองครับผม เอ้ย อย่างนี้หมายความว่าซื้อสี่กล่องแล้วก็สามารถ full foil ได้แล้วนั่นเองนะครับผม โอ้ เป็นอะไรค่อนข้างจะ สองร้อย ถ้าเทียบกับ สองร้อยห้าสิบ บาท ผมมองว่ายังไงแบบนี้ก็คุ้มค่านะครับผม คือสี่กล่องแล้วฟอยล์ทั้ง deck นี่ก็แบบคุ้มค่าแล้วแหละ อ่ะ มาดูอย่างอื่นในกล่องกันบ้างครับผม อันนี้แยกการ์ดฟอยล์ออกไป อันนี้จะให้ มันก็ให้คาบุโตะมาสามใบอะนะ อ่า มาสฟอร์ม สามใบ คาบุโตะเซกเตอร์ สามใบ ตัวเริ่มกับมาสเตอร์คาบุโตะนะครับผม ก็จะเป็นโลโก้นั่นเอง เปิดมาก็กลายเป็นโลโก้ คือเอาจริง แค่เป็นโลโก้ผมก็ดีใจแล้ว ลองนึกสภาพดูผม ถ้าเกิดว่าเปิดมาเป็นเข็มขัดคาบุโตะเซกเตอร์นี่มันจะเป็นยังไง อันนี้อะไรเนี่ย แซกเซกทูเปอร์สีดำ กาแท็ก เรก เดบี้ ซาซอส มอไซค์ อ่า เอาไปใส่กับเรียนอนนะผม เรียนอนบิดแง้นๆเลย อันนี้ไบทูเปอร์ ออเดอร์ อืม อันนี้จะเป็น trigger trigger พวกนี้สามารถเล่นกับคีออได้นะ เพราะว่าเป็น trigger ที่ไม่มี nation นั่นเอง คริติคอน เดอะบีเซกเตอร์ ซาซอเซกเตอร์ กาแท็กเซกเตอร์ เร็กเซกเตอร์ แล้วก็เป็นการ์ดสุ่มหลังกล่องสองใบ ใบนี้จะเป็น Master Kick Hopper ผม อันนี้จะเป็นสุ่มหลังกล่องอย่างที่เขาบอกนั่นเองนะครับผม คือได้หน้ากล่อง เอส พี แน่ๆสองใบ แล้วก็หลังกล่องสองใบนะ แต่ว่าไอ้ที่เซอร์ไพรส์ผมคือไอ้การ์ดฟอยล์ที่เหลือนั่นแหละ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อ่ะ เป็น The B นะครับผม เป็น The B Rider Form ที่เป็น เอส พี นั่นเอง ก็ผมมองว่าถ้าเปิดหนึ่ง carton อ่า ยี่สิบสี่ กล่องก็มีโอกาสได้การ์ดพวกนี้ครบแน่ๆ สี่ใบ แบบละสี่ใบนั่นเองนะครับผม ก็ส่วนจะออกการ์ดเซกหรือไม่ออกก็แล้วแต่บุญแต่กรรมที่ทำมากันมานะ ก็ประมาณนี้ครับผมที่เปิดออกมาได้นั่นเอง ก็สายการเล่นมันก็จะเป็นแมกโนเลียตามปกติอะนะ ก็จะจะพูดอะไรต่อดีล่ะ ก็ถ้าหากว่าใครชอบคาเมนไรเดอร์คาบุโตะนะครับผมก็ไปหาซื้อหาเก็บกันได้นะผมคือจะว่าไงดี เมื่อก่อนเคยมี collabo ไม่ว่าจะเป็นอ่าอุลตร้าแมนเซนไคเจอร์นะครับผม หรือจะเป็นอ่าอย่างอื่นๆอย่างจอร์จแปดริ้วเนี่ย คือตอนแรกๆมาก็ไม่ค่อยมีใครสนใจเนาะพอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งเนี่ย ไม่มีขายไม่มีให้เล่นแล้ว อยากจะเล่นทีก็หาซื้อกันไม่ได้นะครับผม หรือถ้าขายถ้าหาซื้อกันได้ตามกลุ่มมือสองก็ได้แค่ราคาถูกๆนั่นเองนะ ก็ไม่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับคนขายอะไรแต่ว่าคนซื้อนี่เป็นมิตรเป็นมิตรมากกว่า เออผมพูดอะไรของผมอะช่างช่างเถอะลืมที่ผมพูดไปเถอะ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นการรีวิวสั้นๆของผมกับ มาสค์ไรเดอร์คาบุโตะนั่นเอง ก็บอกเลยว่า ควรค่าแก่การ ลงเสียเงิน หนึ่งพัน บาทเพื่อไปซื้อมาเพื่อเป็น full foil นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้กับ Pmc Fighter นะ แล้วก็ถ้าสุ่มหลังกล่องได้อะไรบ้าง ลองมาคอมเมนต์ได้ผมได้คลิปของผมได้เลย แล้วไว้เจอกันใหม่การรีวิวครั้งหน้าครับผมหรือได้โปรไฟล์หน้า Have a nice day ไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เอาละครับ นี่ก็จะเป็นส่วนแถมของคลิปนี้นะผมส่งท้ายกันหน่อยแล้วกัน ก็จะเป็น deck profile ไม่ใช่ deck profile สิ ก็จะเป็น combo test ที่ผมเอาชุดของคาบุโตะเนี่ยไปบวกกับ ดี ซี พี ศูนย์ เจ็ด นะครับผม ก็มาดูกันเลยว่ามันจะเล่นเป็นแบบไหนนะ ก็เสียงเอฟเฟกในคลิปปกติเนี่ย ถ้าเป็นของผมใช่ไหมถ้าเป็น deck profile ก็จะเป็นเสียงเอฟเฟกต์แวนการ์ดต่างๆ นานาเนาะก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจะเอาใส่เป็น sound effect ของซีรีส์คาเมนไรเดอร์คาบุโตะละกันนะครับผม ก็สับกองการ์ดให้เรียบร้อยก่อนนะ ผมจะเริ่มบทบาทของ Player วันเหมือนเดิมนะครับผม ตื่นเต้นตื่นเต้น โห นานๆทีจะได้ตัดคลิปแบบที่มันเป็นอย่างอื่นนอกจากเสียงเอฟเฟกต์แวนการ์ดเนาะโอเคตัวเริ่มของเราก็จะเป็นใบนี้ อ่าจั่วการ์ดห้าใบก่อนนะ จั่วห้า อืม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะเปลี่ยนมือหนึ่งใบพอนะเปลี่ยนมือหนึ่งใบแล้วเปลี่ยนสองอ่ะสองใบเลยแล้วกัน หนึ่งสองอ่าได้ตัว persona อะไรแล้ว อย่างน้อยคลิปนี้ก็มีอะไรให้พูดบ้างอะนะ โอเคครับผม ก็ถ้า playmat มาขยับขึ้นขึ้นลงลงหน่อยต้องขออภัยนะ พร้อมแล้วก็ stand up Vanguard นะผม Mask Rider คาบุโตะนะผม ผมชูมือถูกปะวะ <laughs> ไม่แน่ใจ เข้า turn นะ stand and draw ชึบ อ่าทิ้งการ์ดในมือได้หนึ่งใบผม ผมทิ้งเป็นใบนี้เลยแล้วกัน เอ๊ะทิ้งเป็น perfect guard แหละเพราะยังไงก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว อ่า ride ก็ผมเป็นคาบุโตะเซกเตอร์ฮะ ก่อน ride ทำไงฮะ ชึบ อ่าเฮนชิน เอ๊ะจะไปเฮนชินได้ได้สิ ต้องเฮนชินต้องเป็นตอนเกรดสองเนาะ อันนี้เสียงคาบุโตะเซกเตอร์ลอยมาก่อนนะ โอเคเข้า turn ก็ยังไม่มีอะไรนะ ผ่าน turn เลย คู่แข่งตีมาก็รับ damage เล่นนะ damage check อ่า critical นะผมเป็น The B Sector ฮะ อ่า เข้า turn stand and draw อ่า ทิ้งการแท็กเซกเตอร์ฮะ ทีนี้ก็ได้เวลาของจริงอะ แปลงร่าง มาสไรเดอร์คาบุโตะ Mask Form นะครับผม skill ของคาบุโตะเซกเตอร์บอกว่าเมื่อถูก Mask Form ride ทับฮะ แสดงการ์ดหนึ่งใบบนสุดของกอง ถ้าเป็นเกรดสองหรือต่ำกว่าให้ call ลงช่อง rear guard ถ้าไม่ใช่ให้เอาเข้า soul ฮะ จึ๊บ อ่าสองหรือต่ำกว่าเป็น The B Sector ฮะ call ได้หนึ่งใบ ขอโคตรเสียดายเลยอะแน่จะใช่ไหมต้องต้องเป็นเกรดสอง โอเค ต้องเป็นเกรดสองหรือต่ำกว่า อืม เสียดาย trigger หายแล้วใบหนึ่ง ก็ยังคงไม่มีอะไรมากครับผม ทีนี้ก็ จริงๆ call ใบนี้ call เซรอครับผม skill บอกเอาไว้ว่าเมื่อลงสนามช่อง rear guard circle จากมือฮะ ถ้าเป็นการ์ดเป็นราชา มีคำว่าสัตว์เขาเป็นพงไพรนะผม ซึ่งการ์ดใส่ skin นะ การ์ดจะเป็นนับเป็นสัตว์เขาเป็นพงไพรลาทิสก็เป็น ride line เกรดสอง soul blast หนึ่งเป็นค่า cost แล้วดู top deck ห้า หาการ์ดติดชื่อแมกโนเลียจากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบ แสดงกลับขึ้นมือ แล้วก็สลับกองฮะ อ่ะ soul blast เป็นมาสไรเดอร์คาบุโตะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะ เจอแล้วผม เจอคาบุโตะ ก็มันนับเป็นแมกโนเลียเนาะ ก็ขอให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะ ถ้าผมพูดชื่อแค่ไรเดอร์หรือเป็นพูดชื่อของการ์ดผสมกันเนี่ย ก็ขอเข้าใจว่ามันคือการ์ดใส่ skin ก็มันก็เหมือนกันนั่นแหละ ยกเว้น trigger นะ โอเคครับผมทีนี้ก็ อ่า Battle Phase เลย เนื่องจากว่า deck เราเป็น deck standard เนาะ ที ดี ก็ใส่ front ไว้แหละ อ่ะ vanguard โจมตีฮะ Drive Check เป็นซาซอเซกเตอร์ฮะ จั่วการ์ดหนึ่งใบพลังให้กับ The B Sector ครับผมหมื่นหนึ่ง แล้วก็ตี ตีอะไรก็ว่ากันไปฮะ คู่แข่งตีมาก็รับ damage เล่นเหมือนเดิม ผมรับไปสอง damage แล้วกัน dam check หนึ่ง The B Sector อีกแล้วสองเป็นการแท็ก Rider Form โอเค คลิปนี้คงไม่มี critical ให้เพื่อนๆดูแล้วล่ะนะ เข้า turn stand and draw ฮะ ได้เวลา cast off ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ มาสไรเดอร์คาบุโตะ Rider Form skill ของ Mask Form ฮะเมื่อถูกคาบุโตะ ride ทับ soul blast หนึ่งใบฮะแสดงการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ด ถ้าเป็น unit ให้ call ถ้าไม่ใช่ให้เอากลับขึ้นมือฮะ soul blast หนึ่งแสดงเป็น unit นะ call ลงสนาม เสียดายจังไม่อยาก call เลยอ่ะ อืม ทีนี้ก็ คือแถวหลังเราตีได้ตัวเดียวแหละนะ อ่ะ call ผมเป็น อ่าคิกฮอปเปอร์ แล้ว call เป็นอัลพีนะ skill อัลพีนบอกว่าเมื่อมันตีผมมันจะบวกพลังตามเกรดสอง อ่าทุกๆหนึ่งคู่เกรดสองหรือสูงกว่าทุกๆหนึ่งคู่ครับผม ถ้าบวกไปหมื่นหนึ่งเนี่ย จาก skill นี้จะได้ความสามารถคือจบการต่อสู้บายตัวเอง และก็คืนคอให้กับแมกโนเลียนะครับผม ก็ตอนนี้ บวกยังไม่เท่าไหร่เลย อ่าอ่ะ call ทับครับผม คงไม่มีประโยชน์แล้วแหละ ก็มันบวกตาม unit นะ มันไม่ได้บอก unit ใบอื่น มันจะบวกตัวเองด้วยก็ได้นะผม ก็เทคมันบอกว่างั้นนะนะ บวกตาม unit เกรดสองหรือ เกรดสองหรือสูงกว่าทุกๆสองใบ ตัวเองก็นับเป็นหนึ่ง unit เพราะเป็น rear guard โอเคครับผมทีนี้ทำอะไรไม่ได้ อ่ะ skill ของคิกฮอปเปอร์ผมมันจะนับว่าตัวเองเป็น end break box เนาะถ้าอยู่แถวหลังช่อง rear guard นะบวกพลังให้กับตัวเองหนึ่งหมื่นถ้ามี rear guard สามใบหรือต่ำกว่าฮะมันจะไอตัวที่อยู่ในคอลัมน์ทั้งหมดเนี้ยมันจะไม่โดนเลือดจากความสามารถการคู่แข่งอ่ะบวกไปก่อนเลยหมื่นหนึ่ง ทีนี้ skill ของ อ่าเร็กไรเดอร์ฟอร์มมันจะนับว่าตัวเองเป็นอ่าชื่ออะไรเนี่ย โบจาคอนนะผมอันนี้ไม่แน่ใจว่าเข้าไทยมาหรือยังนะ บอกว่า continue ฮะไอ active ก่อน หนึ่ง counter blast เป็นค่าขอจนจบ turn ได้รับความสามารถ continue แถวหลัง ในการสู้ที่อยู่ในนี้ทำการโจมตี จะทำการโจมตีกับ unit แถวหน้าทั้งหมดของคู่แข่ง โอเค ทีนี้ก็สลับกองการ์ดผม อ่ะกด skill ฮะหนึ่ง counter blast นะ เวลาตีจะตีกว่าทั้งแถวหน้าของคู่แข่ง เข้าไป battle phase นะ ให้คาบุโตะเอาให้เซรอบูทและคาบุโตะโจมตีครับผม พลังสองหมื่นหนึ่งพันนะ twin drive first check เป็นคาบุโตะ second check heal trigger เป็นเร็กเซกเตอร์ฟื้นฟูหนึ่ง damage แล้วก็พลังผมจะโยนให้กับ ให้กับเร็กไรเดอร์ฟอร์มก็ได้นะครับผมเอ้ไม่สิ โยนให้กับเจ้าเซรอนั่นแหละเพราะมันตีไม่เข้า skill ของคาบุโตะฮะจบการสู้ที่ตัวเองโจมตีเสร็จหนึ่ง counter blast ฮะชี้ rear หนึ่งตัวบวกห้าพัน อ่าถ้าชี้แถวหลังสามารถโจมตีได้ด้วย อ่ะให้เซรอโจมตีครับผม อ่าเรื่องนะ ให้เซรอเหรอ ต้องต้องชี้คีคอปเปอร์สิ โอเค อันนี้ขออภัยถ้าเล่นแบบมึนๆหน่อย อ่ะให้เซรอโจมตีหมื่นแปด ให้คีคอปเปอร์ตีสองหมื่นสามพัน แล้วก็ให้อัลพินโจมตีอ่ะ skill อัลพินนะผม นับพลังเลย อันนี้ห้าพันห้าพันเป็นหนึ่งหมื่นนะ ตัวเองตีสองหมื่น ตีเสร็จนะ บายออก ไง dam soul charge นะ soul charge เป็น draw trigger โอเคครับผมก็มันก็จะประมาณนี้ตอนช่วงต้นเกมเนาะทีนี้ก็ผมจะรับไปถึงห้า damage เลยแล้วกัน dam หนึ่งอะไม่มี dam สอง cri โอเค คลิปนี้ไม่มี critical ออกแล้วนอกจากจะได้ check over dam ที่สามไม่มีผมเป็นเด็ก อืม skill ผู้เล่นนะ <laughs> skill ผู้เล่น ที ดี อาร์ มาสวยกว่าทำไงได้ ก็ทีนี้เข้า turn อะ stand and draw ผม ทีก็ได้เวลา อ่าก้าวไปวิถีสวรรค์เพื่อปกครองทุกสิ่งฮะ Persona Ride ครับผม อ่าจั่วการ์ดหนึ่งใบด้วย skill ครับ วิถีสวรรค์จริง ไปสวรรค์แน่อย่างนี้ อ่า แถวหน้าครับพลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่นก่อน แล้วก็ skill ของเซรอผมบอกว่า continue rear guard นะ ถ้าเป็นการ์ดเป็นเกรดสามสูงกว่าที่มีคำว่าแมกโนเลียในชื่อการ์ด การ Persona Ride เนี่ยจะบวกพลังให้กับแถวหลังด้วยน่าก็อย่างกับกรัมเกรดนะครับผมบวกพลังให้แถวหลัง ก็บรรยากาศเราก็เป็นการ์ดสัตว์ skin นะนะย้ำได้หลายรอบเผื่อใครไม่ get นะ โอเค skill ของฮิปอ่าคีคอปเปอร์อะบวกพลังให้ตัวเองหนึ่งหมื่นนะผม skill ของ อ่าไม่ใช่เด็ก skill ของ deck อ่ะ skill ของ deck อะหนึ่ง counter blast นะผม อ่าได้เทคตีกว่าแถวหลัง อ่าตีกว่าแถวหน้าจากแถวหลังครับผม ทีนี้ก็ call ใครอีกดี อ่า call เป็น The Bee Rider Form อะ The Bee จะนับว่าตัวเองเป็น อ่า ดาไมมารุนะครับผม ความสามารถก็คือเมื่อลงสนามช่อง rear guard circle ถ้า vanguard เป็นแมกโนเลีย ต้องเป็นราชาสัตว์เขาพงไพแมกโนเลีย ก็ต้องเป็นเกรดสามนะ soul blast หนึ่งครับผม เลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบฮะจนจบ turn unit นั้น ได้อ่าสามารถโจมตีแถวหลังได้และพลังขึ้นห้าพันนะครับผม อ่าชี้ก็ถือว่าเชียร์พาวห้าพันแล้วกันเพราะยังไง vanguard เราก็มันแจกห้าพันได้ได้สามตัวอยู่แล้วเนาะเอ๊ะแต่แต่จริงๆถ้ามันชี้แถวหลังมันได้ตีแถวหลังใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราสามารถชี้พลังให้กับ rear guard ไปอื่นได้ด้วย อ่ะผมชี้ให้กับเจ้า อ่าคิกฮอปเปอร์ผม ไม่รู้เป็นอะไรจริงๆจะชี้ให้กับเรกก็ได้แต่ผมชอบคิกฮอปเปอร์ แล้วก็ text rear guard per turn นะเมื่อถูกเลือกด้วยความสามารถของ vanguard ของคุณบวกพลัง ห้าพัน นั่นเอง อืม เพราะฉะนั้น อืม อันนี้เทคอยู่แถวหลัง อันนี้เมื่อถูกเลือกด้วยความสามารถ vanguard จะบวก ห้าพัน และตีแถวหลังได้ โอเค ผมว่าผมได้ตัวที่ผมจะเลือกแล้วว่าผมจะบวกพลังให้ใครบ้าง อ่าทีนี้ skill ของเดรกกดไปแล้วเนาะ skill ของเซรอลคงไม่มีอะไรเพราะเป็น text continue โอเค ก็ไม่มีอะไรเข้า battle phase เลยครับผม ให้คาบุโตะโจมไปเปิดหน้าก่อนนะผม อ่า Clock Up แล้วไป Rider Kick ใส่สักทีหนึ่งครับผม Twin Drive first check ไม่มี trigger second check ไม่มี trigger ครับผม อ่ะ skill ของคาบุโตะทำงานนะ จบการสู้ตัวเองโจมตีหนึ่ง counter blast นะ ชี้ rear guard ได้สามตัว เพราะว่า Persona ride ไปฮะ บวกตัวละห้าพัน ผมเลือกที่จะชี้เป็น อ่าเดรกครับผม ชี้ ชี้ใครอีกดี ชี้เซรอลแล้วก็ชี้เป็นเดอะบีครับผม ทีนี้ทั้งสามไอตัวที่โดนเลือกด้วยความสามารถที่อยู่แถวหลังจะสามารถโจมตีแถวหลังได้ อ่า แล้วก็ skill ของเดอร์บีเนี่ยคีคอปเปอร์มาทำให้คีคอปเปอร์บวกพลังแล้วก็คีคอปเปอร์ตีได้นะ เอ่อ ทีนี้ ยังไงต่อดี ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะ skill ของเดอะบีครับผม เมื่อถูกเลือกด้วยค่า cost ของ vanguard นะบวกพลังอีกห้าพันเป็นบวกให้ตัวเองหมื่นหนึ่งนั่นเองครับผม ทีนี้ก็อ่ะตีอะหมื่นแปดเดอะบีตีสามหมื่น เอาเซรอตัวนี้ตีให้ผมสองหมื่นสามเพราะว่า Persona ride ไปแถวหลังด้วยนั่นเองจากนั้นก็ให้เรกโจมตีครับผม ตีกว่าแถวหน้า จริงๆต้องเอาเรกตีก่อนให้ตัวอื่นตีตามนะ เพราะว่ามันตีกว่าแถวหน้าตัด intercept คู่แข่งได้ด้วย จากนั้นก็แรงสุดครับผมคิกฮอปเปอร์ Rider Jump แล้วก็โจมตีพลังสามอ่ะใช่ไม่ใช่สามป่าวะสองหมื่นสามพัน Rider Kick ครับผม เปี้ยงให้ก็ปิดเกมแบบสวยๆครับผม แล้วก็จบลงด้วยเสียงของ Clock Over นะครับผม น่ะเป็นไง คลิป อ่า คลิปสุดจะเบียวของคลิปนี้ครับผม ก็เอาจริงๆตอนผมอัดแรกๆ ไม่ใช่อัดแรกๆหรอก ที่จริงตอนที่อัดนะตอนนี้คือจินตนาการเสียงในหัวมาเลย ก็ไม่รู้แหละว่าเสียงที่เพื่อนๆได้ดูในคลิปมันจะออกมาประมาณไหน แต่ก็ผมจะทำให้มันดีที่สุดนะครับผม ตอนแรกกะว่าจะอ่ากะว่าจะให้แค่อะไรนะ ทางไทยแวนการ์ดส่งมาแค่กล่องเดียวแล้วก็ไม่ได้ซื้อต่อเดี๋ยวรอเก็บมาสค์ไรเดอร์บิวเลย ดูเหมือนว่าผมต้องไปหาซื้ออีกสามกล่องเพื่อเอา full foil นะผมที่ไม่ใช่ full force นั่นเอง ก็เอ้ยน่าเสียดายคลิปนี้ไม่ได้โชว์ในส่วนของเจ้ากาแท็กกาไอ้นี่เลย อ่า มีกาแท็กอะไรนะ มีกาแท็ก มีมอไซค์แล้วก็แล้วก็ใครแล้วใครอีกวะ แล้วก็จะเป็นใบนี้เลย อืม ก็ประมาณนี้ครับนะผมสำหรับคลิปนี้ก็หากใครว่าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์และ subscribe กับ Pmc Fighter นะครับผม คลิปนี้ก็ขออภัยนะครับผมที่อาจจะมีบางส่วนที่พูดไม่รู้เรื่องบ้างนั่นเอง ก็แปลว่าฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยกันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปเกมมาลงให้นะครับผม ก็ถ้าเพื่อนได้ดูคลิปนี้ทีหลังคลิปเกมก็ขออภัยนะผมอันนี้คือแบบติดเกมจัดๆเลย ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ Have a nice day สวัสดีครับ ก้าวไปบนวิถีแห่งสวรรค์เพื่อปกครองทุกสิ่ง ชื่อของฉันคือ Pmc Fighter <laughs> โคตร cringe ไปแล้วไปของจริงแล้วครับผม บ๊ายบาย